สวัสดีครับในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำคลิปตอบคำถามให้กับ คนที่สงสัยนะครับการทำงานของแอร์บัดตัวนี้นะครับว่าสีมันขึ้นมาจากปลายท่อได้ยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายหลักการให้ดูนะครับแล้วก็ ทำคลิปประกอบให้ดูด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองให้ดูนะครับนี่ก็คือขวดที่ใส่น้ำมานะครับแล้วก็สายยางนะครับเดี๋ยวผมจะลองใช้ลมนะครับเป่าผ่านสายยางนะครับเพื่อที่จะให้น้ำนะครับขึ้นมาตามสายยางนะครับ เวลาเราเป่าลมผ่านสายยางนะครับมันจะทำให้อากาศที่อยู่ในสายยางนะครับวิ่งออกมาตามด้วยนะครับแล้วก็อากาศที่อยู่ในท่อนะครับมันไหลออกมาตามมันก็จะเกิด สุญญากาศนะครับทำให้น้ำนะครับ โดนดูดขึ้นมาตามด้วยนะครับนี่ก็เป็นหลักการทำงานง่ายๆนะครับ อีกหนึ่งคำถามนะครับที่หลายๆคนนะครับสงสัยนะครับแล้วก็ถามมาเยอะมากนะครับเกี่ยวกับสายยางเส้นนี้นะครับว่าต่อมาจากที่ไหนนะครับต่อกับอะไรนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ สายยางเส้นนี้นะครับต่อมาจากตัวปรับแรงดันลมนะครับที่ใช้สำหรับงานแอร์บัดอยู่แล้วนะครับสำหรับตัวต่อนะครับเราก็หาซื้อมาใช้ได้นะครับ หรือจะซื้อเป็นสายลมก็ได้นะครับสายลมมันจะมีตัวต่อให้ทั้งสองด้านนะครับพร้อมกับสายยางนะครับเราก็มาตัดอีกด้านหนึ่งนะครับเพื่อที่จะต่อเข้ากับแอร์บัดนะครับ ส่วนสายอีกทางด้านหนึ่งนะครับก็จะต่อมาจากปั๊มลมนะครับนี่ก็เป็นปั๊มลมที่ผมใช้งานอยู่นะครับซึ่งมันเป็นรุ่นเก่านะครับแล้วก็เสียงดังมากนะครับ ตอนนี้มันมีปั๊มลมรุ่นใหม่ๆนะครับที่เสียงเงียบนะครับแล้วก็มีปั๊มลมสำหรับงานแอร์บัดโดยเฉพาะก็มีนะครับเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องใช้แบบผมก็ได้นะครับแต่ว่าถ้ามีก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ สำหรับงานแอร์บัดนะครับก็จำเป็นต้องมีตัวปรับแรงดันลมนะครับซึ่งตัวปรับแรงดันลมนั้นก็มีหน้าที่ปรับแรงดันลมให้เหมาะสมกับการใช้งานของแอร์บัดนะครับแต่ถ้าถามว่าถ้าไม่มีล่ะจะทำยังไงเดี๋ยวผมจะบอกเทคนิคให้นะครับ สมมุติว่าเราไม่มีตัวปรับแรงดันลมนะครับ นี่เป็นสายลมที่ผมต่อจากปั๊มลมโดยตรงนะครับโดยที่ไม่ผ่านตัวปรับแรงดันลมนะครับวิธีการให้ทำแบบนี้นะครับให้เรานำแอร์บัดนะครับมากดพ่นลมค้างไว้เลยนะครับจากนั้นให้เรามาปรับวาล์วที่ถังลมเอานะครับแล้วใช้มือมาอังดูนะครับว่าลมที่ออกเหมาะสมหรือยังนะครับเดี๋ยวผมจะลองทดสอบพ่นสีให้ดูนะครับว่าวิธีนี้สามารถใช้งานได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะลองพ่นสีให้ดูนะครับ วิธีนี้นะครับก็พอใช้ได้นะครับสำหรับคนที่ไม่มีจริงๆนะครับแต่ว่าถ้ามีงบหน่อยก็ซื้อตัวปรับแรงดันลมจะดีกว่านะครับเราจะได้ลมที่นิ่งและสม่ำเสมอกว่านะครับ วิธีการล้างแอร์บัตตัวนี้ก็ไม่ยากนะครับ นี่เป็นขวดทินเนอร์ที่ผมใช้มานานนะครับ ก็จะเลอะๆหน่อยนะครับ ขออนุญาตใช้ฝาขวดนะครับ เพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้เห็นได้ชัดเจนนะครับ ผมก็จะเททินเนอร์ใส่ฝาขวดตัวนี้นะครับ ให้เอาสายยางนะครับ จุ่มลงไปในทินเนอร์นะครับ แล้วก็กดพ่นให้ทินเนอร์ไหลออกไปสักระยะหนึ่งนะครับ แล้วก็ใช้มือนะครับ แตะที่ปลายเข็มนะครับ ลมมันก็จะตีกลับลงมายังท่อดูดนะครับ สังเกตดูนะครับ อากาศมันก็จะออกทางท่อดูดนะครับ มันก็จะตีให้สีย้อนกลับลงมานะครับ ทำแบบนี้ซ้ำๆนะครับ จนกว่าในท่อนะครับ สีในท่อจะหมดไปนะครับ แตะปล่อยแตะปล่อยนะครับ จากนั้นก็ใช้ผ้านะครับมาชุบทินเนอร์เพื่อจะเช็ดคราบที่มันติด ท่อทางด้านนอกออกนะครับ แล้วก็กดไล่ลมออกอีกทีหนึ่งนะครับ แค่นี้ก็ สะอาดแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนสีได้เลยนะครับ แล้วยิ่งถ้าเรามีกระบอกสีหลายอันนะครับ เราก็จะสามารถที่จะสลับสีใช้งานได้เลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องเสียเวลามาล้างกระบอกสีเพื่อที่จะใส่สีใหม่เข้าไปนะครับ ก็มีหลายกระบอกก็ทำให้สะดวกขึ้นนะครับ สลับสีใช้งานได้เลยนะครับ ทีนี้นะครับผมก็จะเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ระหว่างแอร์บัตที่ทำใช้เองแล้วก็แอร์บัตที่ซื้อมาใช้นะครับ ว่ามีความแตกต่างกันยังไงนะครับ สำหรับแอร์บัตที่เราทำใช้เองนะครับ เราก็จะไม่สามารถที่จะควบคุมขนาดของเส้นที่เราพ่นออกมาได้นะครับ เว้นเสียแต่ว่าเราจะเปลี่ยนเข็มให้เล็กลงหรือใหญ่ขึ้นนะครับ แต่ก็จะเปลี่ยนยากนิดนึงเพราะว่าเราหยอดกาวไว้แล้วนะครับ เพราะงั้นผมถึงได้บอกว่าเราต้องใช้ให้เหมาะกับ งานที่เราทำนะครับ ถ้าเป็นงานที่ต้องใช้ความละเอียดมากๆนะครับ มันก็จะไม่เหมาะนะครับ เราก็ควรที่จะใช้แอร์บัตดีกว่านะครับ ทีนี้เรามาดูคุณสมบัติของแอร์บัตที่เราซื้อมานะครับ นี่เป็นแอร์บัตที่ผมใช้อยู่ประจำนะครับ สำหรับตัวแอร์บัตที่ซื้อมานะครับ เราก็จะสามารถควบคุมขนาดของเส้นนะครับ รวมถึงปริมาณสีที่ออกมาได้ด้วยนะครับ สามารถคุมได้หมดเลยนะครับ เราไม่ว่าเราจะพ่นเส้นเล็ก หรือว่าจะให้เส้นมีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ เราก็สามารถทำได้นะครับ ก็หวังว่าในคลิปนี้นะครับจะทำให้เพื่อนๆเข้าใจนะครับ แล้วก็นำไปใช้ให้เหมาะสมกับงานที่ตัวเองทำอยู่นะครับ ขอขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชม แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ